ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้ ฉันจะตบคุณให้คว่ำไปต่อหน้าต่อตาคุณมากๆแล้วก็จะกระชาก มาประจานความหน้าด้านไร้ยางอายของเธอโอ๊ยมาที่ตก
คุณจำได้ไหมว่าคนต้องถือผ่าน
มันใหญ่วางไว้ก่อน
นี่
ไม่อันนั้นมันไม่ขำกว่าวันนี้ จะไม่หลุด character เลยเหรอ
จับได้อีกแล้ว ว่าไอ้บิ๊กได้กับอีแต๋ว
เลย
รู้เยอะนะรู้เยอะ
เงามันไม่อยู่กับผู้หญิงช่วงเนี้ยถือศีล
ไม่เอาแน่
ไม่ยุ่งถือศีล
อย่าสะกิดนะ
ส่งซิกกัน ส่งซิกกันแล้ววันนี้ส่งซิก
เป็นไง
สรุปไอ้บิ๊กไม่อยู่
ปากดีนะ
ตามมา
มีคนไลน์มา
ใครอ่ะ
คืนนี้ยังไม่หายคิดถึงเลยพี่หล่อจังเลยค่ะ
น้อง FC แฟนคลับ
อ๋อ
น้องกระปุกลุก
รู้ได้ไงหมายถึงลายกูไม่ใช่ลายมึง
อ้าว
ตายแล้ว
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุดเลย มีใครก็ไม่รู้ไหมคะมาทำร้ายผมฉันเนี่ยนะกำลังจะเอาอาหารไปให้หมา ผู้สง่างามตัวนี้แต่ใครก็ไม่รู้ไหมคะมาทำร้ายผมฉัน
ไม่จริง
คุยใครวะ
ให้ตายเถอะ แม่แตงหมาละติโม
แตงโมละติมา
เก่งนักรายนัก มการะ หัวหน้าชอบมุกแตงหมา เมื่อการครั้งนั้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นนางตั้งหากที่จะทำร้ายหมาตนนี้
คุณสำราม
อะไรเหรอ
ที่มึงเป็นเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ตอนแบงค์โจเอ๋ย
ว่าไงสอนเบล
เมื่อการครั้งนั้นข้าพเจ้าเคยเป็นเจ้าแต่บัดนี้ข้าพเจ้าเลิกเสียแล้ว
ทำไมถึงเลิกกันแล้ววะ
ตำรวจลง
เจ้าอะไรอ่ะ
ไฮโลสิวะ
ว้า เฮียอะไรเนี่ย
กูจะว่าเลย
ตกใจ
เสียงเหลือนะมึงคืนนี้
เดี๋ยว นี่พี่จัดการให้
ช่วยผมฉันได้ไหมคะ
ไม่เชื่อเลยบุคคลสำคัญมาก่อน
พูดเรื่องจริงหรือเปล่า
จริงเหรอ
ถ้าโกหกไม่ต้องเอาค่าตัว
โกหกไม่เคยโกหก
สอนสิงห์แล้วคนที่จะมาช่วยอรัญญาอยู่ไหน
ตอนนี้กระหม่อมฉันกำลังให้คนคนหนึ่งไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดเพื่อที่จะมาพิสูจน์ความจริง ว่าม้าขาวตัวนี้น่ะ ใช่พระนาง
จับได้อีกแล้ว ว่าไอ้บิ๊กได้กับอีแต๋ว
เลย ไปแล้ว
จบเพลงพอดี
จบเพลง
รู้เยอะนะ
รู้เยอะ
มึงก็หาชื่อมันไม่ตรงชื่อใครเขาอีกทีเนี่ย
มาแล้ว
เราก็พยายามเปลี่ยนชื่อบ่อยๆดิ
อ้าวแอ๋วมาแล้ว
ไม่ใช่
อ้าว อ้าว อ้าว
โอ้จะกู สลับกันแล้ว
เฮ้ย
ม้ากับหมาคุยกัน ไม่ใช่
ชอบเล่นฮี
มาห้าคน
ฮีน่ารักเฮ้ย
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
ไปถึงไหนแล้วเนี่ยฮะได้หรือเปล่าพานทองอ่ะ
ได้สิจ๊ะ ได้สิจ๊ะผัวจ๋า
ใครเป็นผัว
เธอไง ก็จะมีผัวเราแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไส้
มีอะไรบ้างที่เมียทำไม่ได้
ทำไมกูอยากเขกกระบาลจังวะ ใจเย็นดิ
เดี๋ยวใครเนี่ย
ใส่กันเขา
ใช่เหรอ
นี่ไงเสด็จพี่สุภสิทธิ์รีบเข้าเฝ้าเลยแล้วก็จะได้รีบจัดการ
ถวาย บังคมเพคะฝ่าบาท
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไง คนที่ไปหาพานทองอ่ะพี่ค่ะ
นี่คนเหรอ ไม่เอา ไม่เอามันไม่อยู่กับผู้หญิงช่วงเนี้ยถือศีล ถือศีลถือศีล
ไม่เอาแน่
ไม่ยุ่งถือศีล
อย่าสะกิดนะ
ที่เขาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
ทำความรู้จักพระพี่ผัว
ส่งซิก
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ส่งซิกกัน ส่งซิกกันแล้ววันนี้ส่งซิก
เป็นไง
สรุปไอ้บิ๊กไม่อยู่
ปากดีนะ
บอกตามมา
เดี๋ยวเธอชื่อว่า
ผมชื่อไม่ใช่ว่าสโนดอง
พี่นางพานทองมา
ใช่แล้วพี่คะ
ที่จะมารักษาม้าตัวนี้
ใช่แล้ว
ไหนอะพานทองอยู่ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูสภาพไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ค่ะเสด็จพี่
เดี๋ยวรอก่อนนะ ลงไปในถุงแล้ว
จะเจอไหมเนี่ย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มีคนไลน์มา
ใครอ่ะ
ไลน์มาว่าไง
คืนนี้ยังไม่หายคิดถึงเลยพี่หล่อจังเลยค่ะ
โอ้ น้อง FC แฟนคลับ
อ๋อ
น้องกระปุกลุก
อ๋อ
มี
รู้ได้ไงหมายถึงลายกูไม่ใช่ลายมึง
อ้าวเหรอ
ตายแล้ว
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุดเลย
ว่า
ตัวละครหลับ
เอาแค่กรุบกริบกรุบกริบพอ
ไม่คัน
เอ๊ะ
โดนสิ
อย่ามายุ่งนะ นี่
โอ้ย โอ้โห
นั่นพานหรืออ่างน้ำมนต์
นี่ไง พา น
ใช่ของจริงปะเนี่ย
ใช่สิ
แล้วทำไง
เอามาจากวัดบ้านสระเลย
แล้วพระเวสสันดรอยู่ไหนน่ะ
ไม่ใช่ขันพระเวท
อ๋อเหรอ
ไปขโมยเจ้าอาวาสมา
อ่ะถ้างั้นรีบจัดการเลย
ทำยังไงทำไง
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
จะไม่หมดเหรอ
ฉันจะบอกให้รู้ไว้อะไรอ่ะ ว่าผู้หญิงคนนี้ มันไม่ใช่แสงโสมตัวจริง
อะไรพูดอะไร
มันคือแสงโสมตัวปลอม ติ้งเตรงทุเรศตรงเต็ง
นี่ ตกใจด้วย
อะไรด้วย
พูดอะไร แต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่น่าเชื่อถือผู้ชายก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมฉันจัดการเองนะพี่คะ
ต้องทำไงอ่ะ
โกหกมาดิ มานี่เอ้า ปล่อยนะ ทิ้งแล้วตัวฉันนะ
นี่ ใจเย็นจะกระชงกระชากก็เกรงใจพระนางหงเฟยหงมึง
เอ้ย
ทำไม
หงไปหงยังไง
อ้าวมึงไม่สังเกตหน้าผากเหรอ
จำได้ไหม
ไปขึ้นหัว
ไอ้เบลจำได้ไหม
หน้าผาก
จำได้ไหมจำไม่ได้ใคร จำได้ไหม
อะไรจำอะไรจำได้
ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้ ฉันจะตบคุณให้คว่ำไปต่อหน้าต่อตาคุณมากๆแล้วก็จะกระชาก มาประจานความหน้าด้านไร้ยางอายของเธอ
โอ๊ยมาที่ตก
คุณจำได้ไหมว่าคุณต้องถือผ่าน
มันใหญ่วางไว้ก่อน
นี่ไงอันนี้
ไม่อันนั้นมันไม่ขำกว่าวันนี้
จะไม่หลุด character เลยเหรอ
นี่ถ้าเอาเลือดจากตรงโอยนั่นนะตายหมดตัวเลย
จำได้ไหม
พูดอะไร
ว่ามันจะเป็นใคร
ใครฉันรู้จัก
วันนั้น วันนั้น พระบิดา พระองค์ฉันลงไป มีท้องทะเล กว้างใหญ่ ฉันก็ตกลงไป พูดอะไรเธอเป็นคนผลักฉัน
เฮ้ยมึงไม่คิดจะทักอะไรไง
ไอ้กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเล่นกันอย่างเงี้ยคืนค่าเก้าอี้เขาไหม
คือไม่ได้
จะได้
อีกนิดนึงก็จะเลิก
ฉันคือแสงโสมตัวจริง
อดทนหน่อยนะแม่
พี่นางนี่คือพี่นางวิษยาแสงโสมฉันคือแสงโสมฉันแสงโสมที่พี่นางที่ทำร้ายวันนั้นรู้จักถึงจะเป็นพี่เป็นน้องกันหม่อมฉันก็ไม่มีวันอภัยกับพี่นางเพราะวันนั้นพี่นาง ฆ่าหม่อมฉันวันนี้หม่อมฉันก็จะฆ่าพระพี่นาง
เฮ้ย
ไป
ใช่
ไหนวันนี้แกพูดยาวจัง
เอาเรื่อง
แกลืมมันสิ แกคงลืม
สรุปใครฆ่าใครวะไม่รู้เรื่องเอาเรื่อง แล้วได้เรื่องเนี่ย อ้าวเฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยว
อีดง อีดง นั่นเลือดกู
เฮ้ยผิดคนแล้ว
เอาไปเทรถล่างหมาเลยเลือดนั่นน่ะ
เอาไปเย็บเย็บเย็บก่อนเย็บก่อน โอ้โหเทสักทีเถอะ
ไปรีบเอาไปถวายเจ้าอาวาสนะ เงินทำบุญ
จะไปแห่นางแมวหรือไงเนี่ย ไม่ต้องแล้ว
โอ้ยลาดพอดีเลย
ม้ายังไม่รู้ตัวเลย
โดนสะเก็ดโดนสะเก็ด เดี๋ยว จะได้เรื่องไหมเนี่ยดูสภาพนี้ อรัญญา
พี่อรัญญา
ตายแล้วไปได้ยังไงเนี่ย สอนราม เป็นไปได้ยังไงอะ โอ้โหโอ้โหดีด
อะไรวะ
ม้าไม่ใช่แพะ
ม้าอยากย่า
นี่รู้ตัวไหมเนี่ย
สอนราม
เฮ้ยโอ้โหมาอะไรวะเนี่ย โอ้โห มา
เกิดอะไรขึ้น
เอ้า ก็ ตอนเนี้ย เจ้ากายร่างเป็นม้าไปแล้ว
ฮะ เป็นม้า
เป็นได้ยังไงเนี่ย โอ้โห
คุณสอนราม
ฮะ
นี่เจ้ากลายเป็นม้า
โธ่เป็นม้า
เฮ้ย เกิดขึ้นได้ยังไงโอ้โห
คุณสอนรามนี่เจ้ากลายเป็นม้า
ฮะ
โอ้โห ม้าเบิ้ลเลย
คุณสอนราม
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกเป็นแล้ว
เอ้ยเอามึงขี้เกียจได้ไงอ่ะ มึงเป็นม้าเอ้ยมึงถอดแล้ว
หัวเนี่ย คือคาบม้า
เอ้ามึงใส่แล้วเป็นม้า
ใครใส่จะต้องตายเป็นม้าทุกคนไม่เชื่อดูเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ เฮ้ย
กูก่อนเลย
นี่ไงไม่เชื่อลองดู
เฮ้ยเป็นม้าจริงๆด้วยเว้ย
เอาหนัก
แน่นอนนี่ไง เนี่ยหมวกมึง หมวกมึง
อ่ะไหนดูสิ
โอ้ อยู่กิฟฟินอยู่บ้านกิฟฟินดอร์
ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์
ไหนมันหมก
เดี๋ยว
ตอนนี้อรัญญาหายจากการเป็นม้าแล้ว
จริงเหรอ
เห็นพี่นี่เป็นม้าเลย
อะไรยะ นี่เดี๋ยวฉันไปหาเมียฉันก่อนนะ
ไปอยู่ที่ตำหนัก
เฮ้ย หาใช่ไหมอะไรอ่ะ
เอาไปเก็บด้วยไม่มีนะ
เอาลองสวมดูสิจะเป็นม้าไหม
สวมไม่ได้ขี่ได้ไหม
ฮะ
ขี่เข้าไป
ขี่ไป
ไปห่วงหล่อซะแล้วอ่ะ
พระเอกไม่ได้เสียภาพพจน์หมด
ไม่ได้เล่นต้องเล่นให้สุดขี่ม้า
ขี่ไง
ขนาดขี่
กูก็ขี่ไงก็ขี่
เต่ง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 
ม้า
อย่างเงี้ยเหมือนมันนั้นน่ะที่เราเคยขี่กับไอ้กิ๊บอ่ะ
มา
ยี่
ขี่ม้าไงหัวม้าคอยกิ๊บเขา อ้าวรู้อีกแก